ปุ๋ยน้ำมีทะเบียน เฮฟวี่ 10 ถัง 5 20
ขยายลูกโต เนื้อแน่น หวานอร่อย
มั่นใจ เฮฟวี่ 10 ถัง 5 20
ถามจริงพี่น้อง สวนใครลูกทุเรียนร่วง ลูกมะม่วงเล็กเท่าหัวไม้ขีด เก็บไปขายได้แต่หัวเราะกลบเกลื่อน อย่าปล่อยให้สวนโทรม เพราะทางนี้มีของดี ปุ๋ยน้ำมีทะเบียน เฮฟวี่ 10 5 20 ของแท้แน่นอน ใช้แล้วไม่ใช่แค่ใบเขียว แต่ลูกมันใหญ่โตจนเก็บไม่ทัน ทุเรียนแต่ละลูกเหมือนลูกบาศก์ ลูกมะม่วงกระบะเต็มรถ ขายไม่หมดต้องแบ่งเพื่อนบ้านไปตำน้ำพริกกินด้วย <laughs> ไอ้เพื่อนข้างบ้านยังแซวว่า เฮ้ย ทำไมลูกโตหนักต้นขนาดนี้ ต้องเอาไม้ค้ำกิ่งจนหลังคาค่อม <laughs> แต่พี่น้องต้องกลัว ต้นมันสมบูรณ์จริง เพราะโพแทสเซียม 20 คอมพานี ช่วยบำรุงผลเต็มที่ เนื้อแน่นหวานกรอบมีกลิ่นหอม ลูกดกจนเมียยังบอก พอแล้ว พอแล้ว จะเอาไปขายที่ไหนหมด ใช้แล้วผลผลิตมากขึ้น 20 ถึง 30% เงินเข้ากระเป๋าไม่ขาดมือ ไม่ใช้ก็ซวยไปเลย ลูกเล็กขายไม่ได้ราคา ต้องยืนขายล็อตเล็กแจกฟรีหน้าตลาดอีก จำไว้เลยพี่น้อง ถ้าอยากให้สวนทุเรียนมะม่วงไม้ผล ออกลูกใหญ่เต็มต้น กำไรเต็มกระเป๋า ก็ต้องนี่แหละ เฮฟวี่ 10 5 20 ตัวจริง เสียงจริง ปุ๋ยน้ำมีทะเบียน ไปซื้อที่ SOMSAKPANIT ลำพูนเชียงใหม่ก็ได้ หรือสั่งออนไลน์ก็ได้ ส่งทั่วประเทศ โทร 080 033 1188 ไลน์ @pae888 ซื้อแล้วมั่นใจ ใช้แล้วได้ผลผลิตจริง SOMSAKPANIT คือคำตอบครับ แน่นอน อยากได้ของแท้ต้องที่ SOMSAKPANIT ที่นี่ซื้อของได้ความรู้กลับไป ได้ผลผลิตจริง